นี้พระพุทธรูปปางโบราณนะคะ ในวัดท้าวโคตรนะคะ ซึ่งจะมี หลัก ข้างล่างอยู่นะคะ ใต้โต๊ะหมู่บูชา ซึ่งครั้งแรกก็มาก็ตกใจมาก แล้วก็มีการ บอกกล่าวไว้ว่าที่นี่เป็นที่ที่เก็บ อัฐิธาตุของบูรพกษัตริย์ในราชวงศ์นะคะ เพื่อการ ดูแล ฟื้นฟู ประเทศแล้วก็เมืองนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งเขาจะเรียกว่า หลวงพ่อศพเดิมนะคะ พระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย ช่างท้องถิ่นนครศรีธรรมราชสร้างขึ้นเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบแปด โดยพระนางเลือดขาวเจ้าเมืองพัทลุงเป็นผู้สร้างไว้ในครั้งที่เมืองพัทลุงเป็นเมืองเมืองนักษัตริย์ของเมืองนครศรีธรรมราช พระนางเลือดขาวและเจ้ากุมารเป็นเจ้าเมืองพัทลุง ครั้งนั้นพระนางพร้อมด้วยคณะได้นำสิ่งของมีค่าและกำลังคนจากเมืองพัทลุงมาตั้งค่ายพักแรมอยู่ที่บริเวณที่ตั้งโรงเรียนเทศบาลวัดท้าวโคตรปัจจุบัน ซึ่งพระนางได้สร้างพระศพเดิมและสร้างวัดพระศพเดิมด้วยในบริเวณที่สร้างพระศพเดิมน่าจะเป็นธรรมศาลาหรือวิหารครอบพระศพเดิม พระศพเดิมเป็นศิลปะท้องถิ่นตรงกับสมัยสุโขทัยนะคะ วิธีการสร้างก็คือการนำหินภูเขา มาโกรนให้เป็นชิ้นส่วนขององค์พระ นำมาต่อด้วยเดือยไม้แก่น นำปูน เพชรมาเชื่อมต่อฉาบทาพระศพเป็นพระประธานวัดศพเดิม และเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ประจำชุมชนนะคะ อันนี้เป็นประวัตินะคะ เรื่องราวของนครศรีธรรมราชจะเกี่ยวข้องกับพระนางเลือดขาวแม่เจ้าอยู่หัว มากนะคะ ซึ่งหลายๆวัดจะมีประวัติของพระนางเลือดขาว พระนางเลือดขาวจะเป็น แม่อยู่หัวที่ ส่งเสริมและก็เข้าใจพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นผู้เผยแพร่พระศาสนาพร้อมกับวิธีการดูแลสุขภาพ ซึ่งโดยบันทึกบางเล่มจะกล่าวไว้ว่าพระนางเลือดขาวคือ ผู้ชำนาญในเรื่องการรักษาคน ด้วยหลักการแพทย์แผนไทยในยุคปัจจุบันที่เขาได้เรียนรู้กันค่ะ